สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เกม Minecraft ในรายการ ink TV นะคะ
เก่งก็แสดงเก่งหนุมาน
เสียงอาจจะเบาๆไปหน่อยนะคะ <coughs> หรือเสียงดังก็ไม่รู้นะคะ
เด่นที่สุดแล้วหนุมานอ่ะ
โอ้ มี sapling ด้วย sapling ตก
เดี๋ยวจะขึ้นแล้วดู
โอ้ มีตั้งสองอัน
ดู
แล้วก็เอามาปลูกกันเลย
หนุมานก่อน อะไร
แวบ เดี๋ยวเราจะมาตาม เดี๋ยวสักครู่นะคะ มีกระต่ายอยู่ตรงนี้ด้วย กระต่ายน่ารักจังเลย อ้าว กระต่ายไปไหนแล้ว มีแตงโมตรงนี้ด้วย เข้าไปสิ เตรียมไว้สองอันแต่เด็ด อ่ะโห ยังไม่ทันอะไรนะคะ เจอปุ่มแล้วนะคะ แบบไม่ต้องตามหาด้วยนะคะ ไม่ต้องคราฟเองก็เจอปุ่มแล้วนะคะ จริงๆในเพจก็บอกว่าไม่ต้องตามหาหรอก
แต่อายุ 20 ไม่ถึง20 20กว่า
ดูเป็นผู้ใหญ่แล้ว
นี่ค่ะ ถ้าเรา เอามาแค่ปุ่มเดียวนะคะ เราก็จะออกจากที่นี่ไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวส่งให้นี่ก็ให้
ในกล่องก็ไม่มีอะไรให้นะคะ ซึ่ง เราก็จะต้องไปเปิดเกมโหมดนะคะ งับ ก็ออกไป โอ้ มีแตงโมฟรี แบบนี้เราจะสามารถออกไปเที่ยวเล่นข้างนอกได้นะคะ
อ่า
ว้าว ได้ที่ แมปอื่นๆนะคะเขาก็
นะ อ่ะ
มันหลอกล่อ
จะให้อยู่แต่อ้าย
เดี๋ยวก็ให้
แกะมันขึ้นไปได้ยังไงอะ
มันหลอกล่อไงว่าจะคืนแล้วก็ไม่คืน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวก็คืนให้ แล้วเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนสีดูแป๊บเดียว
จึ๊บจึ๊บจึ๊บเราออกมาตัดไม้เล่นกันดีกว่านะคะ
เหมือนแบบมันให้แย่งมันอ่ะ มันเล่นอ่ะ
ต้นไม้ต้นนั้นเราจะบูชาไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะมาทำทอดบูชา อาจจะฝนตก เกลียดตอนฝนตกที่สุดเลย
ให้แล้ว
เข้ากำแพงเราก่อนนะคะ
ให้แล้ว
แวบแวบเรามีต้นไม้ของตัวเองไว้ปลูกด้วยนะคะ ต้นที่เราจะไว้บูชายันนะคะ เป็นต้นที่ใหญ่นะคะ
เป่าหัว
เออเป่าแล้วไปให้อะไรก็ไม่เต็มเลย
ไม่ถึงไม
เออดูเดี๋ยว่เปลี่ยนตัว
ชึบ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 อาจจะมีเสียง
เป็นอะไร
คนแทรกนะคะ
เดี๋ยวออกมาใหม่แล้ว
แฮ่ๆเพราะว่า
ก็แต่งองค์ทรงเครื่องชุดหนุมานเต็มยศไง
มาแล้ว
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 ก็ต้องขออภัยนะคะที่มีเสียงอื่นแทรกเข้าม
เนี่ย
ไม่มีพละกำลัง
า โอ้โห หิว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 
เปลี่ยนจากตัวเมื่อกี้เนี่ย
อิ่มเลย เรามีอาหารกินแล้ว
ตัวเดียวกันเนาะ
คนละคนแล้ว
เหรอ
วันนี้เรามาดูพาดูแมปก่อนนะคะ
ไม่ใช่ว่ามันคนเดียวกันนะแต่มันเปลี่ยนร่าง
ไอแมป
หมายถึงว่าถ้าในเนื้อเรื่องอ่ะมันตัวเดียวกัน
คืนแรกก็ ตอนนี้กำลังหาของสร้างบ้านอยู่
แต่ ไอ้นักแสดงเปลี่ยนตัวแล้ว
นะคะอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะเล่นให้ดูนะคะ เพราะว่าสร้างบ้านทำอะไรเสร็จ
โอ้ย เอ๊ะรามาวตาร
ไม่กระต่ายค่ะ
เออ
งับ งับงับ ชึบ ข้างล่างนี้มีอะไรอยาก
มีพี่น้องเยอะ
คนอาจจะอยากถามว่าข้างล่างนี้คืออะไรเหรอ
มีพี่น้องเลย
ก็นี่ค่ะ มาให้ดูแล้ว มันมีอันนี้อยู่อะค่ะ อันนี้ก็เป็น
ไปเอาพี่น้องมาเต็มเลย
น่ะ มีทางเข้าด้วย มันเป็น โบนัสนะคะ หลายคนอาจจะมองไม่เห็นนะคะ ไม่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 
นักแสดงชุดนี้อ้วนนะ
ตาย
ที่เคยดูมา
<laughs>
หุ่นเขาบอบบางกันหมดผู้หญิง
ไม่ โอ้ my god
แล้วเนี่ยเอียงดูออกแล้วนะเอียง
ที่เล่นเป็นนางสีดาก็อ้วน
ไม
ผูก่เชือก
โอ้ แบะ
อันนี้ก็คนละตัวกับเมื่อกี้นะ
โอ้ได้หินเต็มเลย ได้หินเต็มเลย ได้หินเต็มเลย
คนละคนนะ
คนละคนกับเมื่อไหร่
แล้วขึ้นยังไงล่ะทีนี้
กับไอ้ที่เต้นข้างล่างเมื่อกี้
ไม่ใช่ตัวเดียวเหรอ
ตึ๊บ
คนละตัวนี่ผอมกว่าตัวเมื่อกี้
รู้แล้ว
เวียนหัวตายห่าเลย
มันผูกเชือกแล้วมันทำไงวะเนี่ย
สลิงสลิง
งับ งับงับ
ไม่เห็นสายสลิงเหรอ ไอตัวข้างบนอะตัวหนึ่งตัวข้างล่างอะเดี๋ยวก็ไอตัวเมื่อกี้ออก
เฮ้ ก็
เปลี่ยนเยอะเปลี่ยน
มาอีก
เผลอเดิน
ตัว
เนี่
ไปชนนะคะ
ยตัวเมื่อกี้
ก็เป็นอย่างเงี้ย
เปลี่ยนตัวก็เรื่อย
โอ้ย
พามาเสียพามาเยอะเลยนี่สุชีพมาแล้ว
อันเนี้ยอ้วน
นี่สุชีพ ชีพออกมาแล้วตัวสดาเนี่ย
อึ๊บปึ๊บ เราขึ้นไปข้างบนกันเถอะค่ะ
หาเรียงเลย
เอาติดเลย
เราโดนเองก็สุชีพตาม
ชวบ
จะพาพวกพี่น้อ่งมา
ไม ติดหมดเลย
สมัครใจ แล้วก็แบ่ง โดนเนี่ยแพง
ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน แต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี